หน้าโรงรถนู่น ยังเต็มเลย ทำไมจะดันไหวทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน คุณตาไม่อยู่แล้วชีวิตเปลี่ยนไปหลายอย่างเลย สวัสดีค่ะ คุณตายังอยู่ คุณตาทำทุกอย่างตื่นเช้ามา คุณตาก็ดันหิมะทุกวัน ตอนนี้ต้องทำเองแล้วจ้ะทุกคน สวัสดีทักทายด้วยจ้ะเด้อ คุณตาสอนไว้ว่า ก่อนออกจากบ้าน เห็นไหมเหยียบแล้วมันแน่น แต่มันจะเป็นน้ำแข็งจ้ะ เนี่ยเมื่อกี้เดินลงไปเหยียบมันแน่น หลังจากนั้นมันจะเป็นน้ำแข็ง โอ้ย เดือนมีนาเรายังตกอยู่มันบอกว่าเขตอื่นเขาจะละลายก่อน ไม่มีแล้ว บ้านยายสนมันยังตกอยู่ บนหลังคาหล่นมาใส่ซะเด้อเดียวอยู่ ดันไปนู่นดันไม่ไหวดันไปนู่นก็ดันไม่ไหวเอาไว้ตรงนี้แหละทุกคน ตอนที่คุณตาอยู่ คุณตาจะพาดันเข้ามาไว้ตรงนี้ ทำไมต้องดันมาไว้ตรงนี้ดันมาไว้ตรงนี้แล้วหิมะมันถม แล้วทีนี้ความหนาวมันเข้าไปในห้องใต้ดิน มันจะน้อยลง คุณตาสอนหมดทุกอย่างจ้ะ ที่ที่เขา ช่วยทำเรื่องกระดาษนะเรื่องเอกสารเดี๋ยวเขาจะมาเดี๋ยวรถก็จะเข้ามาไม่ได้ แต่มันไม่หนาเท่าไรหรอกคงขับเหยียบมันมาได้อยู่ แต่หน้าลงรถนู่นแหละเดี๋ยวยายสนจะเอารถออกไปใช้วันนี้แล้วจะเด้อเดี๋ยวจะไปทำงานจ้ะ โอเคเด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนขอเป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวจะรีบ ธุระหลายอย่างเดี๋ยว พี่คนที่เขา เดินเรื่องกระดาษให้น่ะ เขาจะมาแปดโมงก่อนไปทำงานค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อทุกคนสู้ๆจ้า